ข้าวเจ้าหอมอรวีครับ เป็นข้าวเจ้านาปีครับผม ครับ เป็นข้าวของอาจารย์ ผลงานการ เอ่อ ผลิตของอาจารย์ตุลังครับผม เพิ่นเป็นคนผสมพันธุ์ ครับผม พันธุ์นี้ขึ้นมา ครับ ข้าวเจ้า หอมอรวีครับผม อ่าเพิ่นว่าให้ผลผลิต ได้หลายกว่ามะลิถึง สามเท่าครับ แต่ว่ามัน จะได้หลายกว่ามะลิถึงสามเท่าอีหลีบ่ ครับผม มะลิได้สิบสอบ อันนี้สิได้ อยู่สามสิบสอบครับ ในในพื้นที่เท่ากัน แต่ว่ามันก็อยู่กับคน ปลูกคือเก่าแล้วครับ การดูแลรักษาคือเก่านั่นแหละครับ ที่เพิ่นว่านั่นก็คือ การ ที่เฮาดูแลรักษาดี มันน่าจะได้คือเพิ่นว่า ครับผม สังเกตแล้วข้าวพันธุ์นี้ เฮาบ่ได้เน้นปุ๋ยครับ ใบเขียวดีครับผม ปุ๋ยนี่ แค่หว่าน ห้วยๆไปก็เขียวครับ พันธุ์นี้ อันนี้เพิ่งเพิ่งเอาอ้อยปุ๋ยเทื่อเดียวครับบาง นี่แก่ๆนี่ แต่น้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ครับ บ่หลายครับผมมีอยู่ประมาณ งานหนึ่งครับ ได้พันธุ์มานิดเดียว พันธุ์หายากครับ แพงนะครับ พันธุ์ ก็เลยได้มานิดนึงมาทดลองปลูก ครับคันได้ผลดีก็สิเก็บไว้ทำพันธุ์ขยายต่อปีหน้าครับผม